สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครชะตาหงส์ใน EP ที่ 21 ที่ฉายในวันศุกร์ที่ 11 เมษายนนี้ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ที่ท่าเรือปากน้ำ ปู่บุญสมก็มาส่งคนที่ท่าเรือเรียบร้อย ก็ตั้งใจจะไปช่วยวันดี แจกน้ำพริกในงานโยนบัว สินชัยเองก็มีนัดกับสถาบันตรวจ DNA ที่ต้องไปฟังผลทำให้สินชัยได้มาบอกพ่อ จึงได้รู้ว่าพ่อจะไปงานรับบัว ปู่บุญสมได้ชวนสินชัยไปพร้อมๆกัน แต่สินชัยบอกว่าเขามีธุระต้องรีบไปทำก่อน ระหว่างนั้นสินชัยจะเอาเรือไป แต่ก็ได้เห็นรูปปู่มนูนวางอยู่ที่เรือ ด้วยความแปลกใจว่ารูปนี้แน่ๆ ที่พวกของเหมหงอยากจะได้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง จึงถามพ่อ ปู่บุญสมจึงได้บอกว่าพ่อเห็นว่าเป็นรูปของท่านมนูนจึงได้ซื้อมาจากร้านขายของเก่า สินชัยรีบเข้าไปดูที่รูปทันทีด้วยความสงสัยว่ารูปนี้มันมีความสำคัญอะไร ถึงทั้งเหมหงส์มณีจันทร์อยากจะได้กันนัก จึงรีบเข้าไปหยิบดูรูปพลางพลิกรูปไปมา และกำลังจะแกะหลังรูปว่าด้านหลังมีอะไรซ่อนอยู่ กรอบรูปนั้นตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่ด้านหลังเพเยอออกมาแล้ว จนได้เห็นพินัยกรรมยื่นออกมา แต่สินชัยก็ไม่ทันได้สังเกต พอดีพ่อเรียกเสียก่อนจึงต้องวางรูปเก็บเอาไว้ที่เดิม และต้องรีบไปที่สถาบันตรวจ DNA เดี๋ยวจะไม่ทันนัดด้วย ฝ่ายมณีจันทร์ยายจำปาเมื่อได้มาถึงภายในพิธีรับบัว ที่มีงานพิธีที่จัดเป็นประจำอย่างยิ่งใหญ่ ยายจำปาตื่นเต้นที่จะได้เห็นหนุ่มๆเต็มไปหมดทำให้มณีจันทร์โมโห เพราะเวลานี้ มณีจันทร์ร้อนใจที่รู้ว่าสิงห์ได้พาไกรสรมาในงานนี้ด้วย มณีจันทร์ไม่อยากจะให้สิงห์พาไกรสรไปเจอกับวันดี จึงพยายามโทรหาลูก แต่โทรเท่าไหร่สิงห์ก็ไม่รับสายทำให้มณีจันทร์ออกวิ่งตามหาสิงห์ไปทั่วงาน ส่วนสินชัยก็มาถึงสถาบันตรวจ DNA แล้ว สินชัยตื่นเต้นมากที่วันนี้เขาจะได้รู้ความจริงว่าเป็นอย่างที่เขาคิดไว้หรือไม่ เจ้าหน้าที่ได้ยื่นซองผลตรวจโดยได้แจ้งว่ามีทั้งหมด2ซอง ซองนี้เป็นผลตรวจความสัมพันธ์ทางสายเลือด ระหว่างนายไกรสรกับนายสิงหนาถ สินชัยเปิดออกดูผลตรวจ ปรากฏว่านายสิงหนาถความน่าจะเป็นทางสายเลือดกับนายไกรสร 0.00% สินชัยพยายามจะควบคุมอารมณ์อย่างเต็มที่ที่จะเปิดผลตรวจอีกซองที่เป็นผลตรวจความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างนายสินชัยกับนายสิงหนาถ เมื่อสินชัยเปิดออกดู เขาถึงกับอั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อปรากฏว่าผลตรวจความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างเขากับสิงห์นั้นมีความน่าจะเป็นถึง 99.99% นั่นก็คือสิงห์เป็นลูกของเขา สินชัยร้องไห้ทั้งดีใจที่จะได้มีลูก และเสียใจที่มณีจันทร์ปกปิดความจริงมาตลอด หลวงพ่อโตได้อัญเชิญขึ้นเรือและล่องมาตามแม่น้ำบางปะกง ประชาชนต่างเฝ้ารอที่จะกราบนมัสการหลวงพ่อโต วันดีเหมหง สิงห์ ยายแก้ว ยายบานเย็น นกยุง ตรีภูมิ ต่างก็เตรียมดอกบัวไว้โยนบัวที่องค์หลวงพ่อโต สิงห์ได้พาไกรสรมาในงานประเพณีโยนบัวด้วย ทำให้วันดีได้มีโอกาสเจอไกรสรอีกครั้ง วันดีอยากจะให้ไกรสรหายจากอาการมนต์ดำ ทำให้วันดี สิงห์ เหมหงส์ทุกคน พาไกรสรมาไหว้หลวงพ่อโต วันดีเอาดอกบัวที่เตรียมมาให้ไกรสรอธิษฐาน วันดีที่รักไกรสรมาก ให้ไกรสรว่าตาม ว่าดอกบัวนี้ขอถวายให้องค์หลวงพ่อโต ขอให้นายไกรสรหายเป็นปกติ หลังจากที่ทุกคนอธิษฐานเสร็จ ก็ร่วมกันโยนบัวไปที่เรือที่มีองค์หลวงพ่อโตอยู่ สินชัยได้กลับมาถึงที่งานและออกตามหามณีจันทร์จนเจอมณีจันทร์แล้ว สินชัยก็ได้บุกเข้ามาหามณีจันทร์เพื่อเค้นถามความจริงเกี่ยวกับความลับเรื่องชาติกำเนิดของสิงห์ว่าที่แท้จริงแล้ว สิงห์เป็นลูกของใครกันแน่ มณีจันทร์ไม่ยอมพูดความจริงทำให้สินชัยบอกว่าถ้าไม่ยอมรับงั้นเขาจะเอาหลักฐานว่าสิงห์ไม่ใช่ลูกของไกรสร เพราะเขาได้ตรวจ DNA ของสิงห์แล้ว และผลที่ได้ออกมาว่าสิงห์มีความน่าจะเป็นทางสายเลือดกับเขาถึง 99.99% มณีจันทร์ถึงกับตกใจที่สินชัยได้รู้ความจริงแล้ว มณีจันทร์จึงได้สั่งห้ามไม่ให้สินชัยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับสิงห์โดยเด็ดขาด แต่สินชัยก็ไม่ยอม เพราะเขาจะเอาลูกคืน มณีจันทร์จึงขู่สินชัยว่าถ้าสิงห์ได้รู้ความจริง เขาจะยอมรับคนอย่างสินชัยเป็นพ่อได้หรอ ทำให้สินชัยคิดหนักกลัวว่าสิงห์จะไม่ยอมรับพ่ออย่างเขา มณีจันทร์กับยายจำปาเจ็บใจมาก ที่เรื่องลูกสินชัยรู้ความจริงแล้ว จึงต้องไปหาสิงห์ให้เจอ ระหว่างนั้นวันดีได้พาไกรสรมานั่งไหว้พระ ระหว่างที่ไกรสรกำลังนั่งไหว้พระอยู่นั้น วันดีก็เดินเข้ามานั่งใกล้ๆ และได้ยื่นขวดน้ำมนต์ให้ไกรสร วันดีบอกว่านี่เป็นน้ำมนต์จากองค์หลวงพ่อโต ศักดิ์สิทธิ์มากนะจ๊ะ ขอให้พี่ไกรสรได้ดื่มน้ำมนต์นี่แล้วพี่จะหาย พี่ค่อยๆดื่มจนหมดขวดนะจ๊ะ ไกรสรดื่มน้ำมนต์จนหมดขวดตามที่วันดีบอก ทำให้ไกรสรเริ่มรู้สึกเวียนหัว โงนเงน เพราะมนต์ดำที่อยู่ภายในตัวของไกรสรถูกทำลายด้วยพุทธคุณขององค์หลวงพ่อโตแล้ว มณีจันทร์ยายจำปาเข้ามาถึงพอดีจึงได้เห็นไกรสรกินน้ำมนต์จนหมดขวด ไกรสรที่ได้กินน้ำตำลึง ทั้งน้ำมนต์ทำให้อาการของไกรสรหายจากบ้า ไม่ตกอยู่ในมนต์ดำของมณีจันทร์อีก มณีจันทร์หวาดกลัวมากที่ไกรสรหาย เพราะไกรสรจะไม่มีทางยอมที่จะให้มณีจันทร์มาบงการชีวิตเขาอีกต่อไป ติดตามกันได้ชะตาหงส์ใน EP ที่ 21 ที่ใช้ในวันศุกร์ที่ 11 เมษายนนี้ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ